โอเคนะครับ ก็ขอกราบสงามงามสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ผมจะมาเล่น Max นะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ไม่มีคลิปจะอัดก็เลยมาเล่นตัวละครนี้กันดีกว่า คือเราจะเล่น Max เป็นสาย sup นะ เป็น support นะ คือ Max support นี่มันก็เล่นแบบก็ไม่ได้ยากนะ คือก็อย่าเล็งแต่ carry นะ คือคนส่วนใหญ่ที่ชอบเล่น Max อ่ะ เขาชอบเล็ง carry แบบ คือ ulti แม่งมาอยู่ๆคุณก็ใส่เลยอ่ะ มันก็ไม่ใช่นะ คือเวล4ปุ๊บคุณบินไปหา carry แบบเนี้ยมันไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวก็ตายฟรีหรอก คือป่าของเราก็กำลังฟาร์มอยู่นะ เราก็ช่วยป่าสักนิดสักหน่อยนะ เพราะว่า carry ของเราเป็นเอลสุ คือคนที่เล่นเอลสุมันไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นฮีโร่ที่โคตร safe อ่ะ ส่วนเราก็มาเฝ้าเลนให้เพื่อนดีกว่า หวัดดีจ้า แม่สาวน้อย เราเวล4ก่อนเถอะ เอามึงแน่ แต่ละตัวแบบโอ้โหเลือดแบบ ใช้ได้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย ไม่ เมื่อกี้เอลซูมันไม่ตาย เราว่าไงอ่ะนกอ่ะ ไอ้ห่าเสียไอ้นั่นเลยอ่ะ เสียระเบิดเลย โอ้โห คือช็อตแบบนี้ไม่น่าเล่นเลย โอ้โห เอลซูมันไม่ตายว่ะ แย่มากเลย เมื่อกี้ผมกดระเบิดไปแล้วนะ แม่งไม่ตายเฉย โอ้โห งงแดกเลยเรา โอ้โห นกแบบเลือดแบบน่ากินมากเลยอะเราอะยังไม่เวล4อะ คือนกแบบ โอ้โห น่ากินที่มากเลย เมื่อไหร่จะเวล4วะ คือเราก็มาเก็บเลเวลกันก่อนนะ รอให้เราเวล4กันก่อนเลยนะ คือเวล4ไวเท่าไหร่ก็ถือว่าดีอะ เอลสูไหวปะวะ ผมไม่รู้ว่าเอลสูไหวหรือเปล่านะ เฮ้ย นกมาวะ เอ๊ะ ตอนนี้ผมกำลังหาอยู่เลย สวัสดีจ้า อ้าว อยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ เวล4แล้วนะ นี่รอดหรือเปล่าเอลโซ กด ulti ไปเลยดีครับ เอลโซ มึงตาย มึงตาย เรียบร้อย 1คิว แล้วว่าไงอ่ะ นั่นแหละ ดูจากท่าแล้ว มันมาปะวะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราออกเป็นรองเท้าไว้นั่นดีกว่า รถ ลด เวลานะ คือผมก็จำไม่ได้แหละว่ารองเท้านี้มันอะไร ระยะเวลา คือเกมนี้ DC มันไม่ค่อยมีนะ ผมเลยไม่ออก ไม่ต้องออกก็ได้นะ ไอ้รองเท้ากัน DC เนี่ยไร้สาระ แม็กมันไม่ต้องการอยู่แล้ว เฮ้ยเอลสูยิงแม่นปะเนี่ย เอาแล้วแล้วอันตี้มาแล้วนะ แต่เราก็ไม่อยากเลงใครเลย โอ้โห อันตี้เรามาแล้วแต่แบบมันไม่มีตัวเลื่อนน้อยเลยอ่ะ ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า หาตัวเลื่อนน้อยๆแล้วก็ค่อยบินไปก็แล้วกัน ก็ไม่มีเจอตัวอะไรเลยนะ คือแม็กมันก็เปลี่ยนของได้นิดๆหน่อยๆอ่ะ คือแม็กมันเป็นตัวแบบเก็บงานอ่ะ คือเราก็ไม่ต้องแบบ ไปไฟอะไรบ่อยมากนะ คือเราก็รอแบบเลือดเหลือสักครึ่งหลอดแล้วให้เรากดอันติก็ได้นะ ว่าตัวเรามันเก่งอยู่แล้วอ่ะ คือมันเป็นตัว last shot อ่ะ คือถ้าโดนแม็กล็อกนี่ก็เตรียมตัวกลับบ้านส่งได้กลับบ้านเก่าได้เลยอ่ะ คือสกัดก็ไม่กลัวหรอก โอ้โห สตันนานมาก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกดอันตีก่อนเลยนะ โอ้โห กดไม่น่าได้ว่ะ ไอ้สกัดนี่มันยังไงวะ เดี๋ยวเจอนะมึงอ่ะ เดี๋ยวรู้การสกัด เดี๋ยวนายรู้กันเพื่อน ว่าไงล่ะเพื่อน เอาไหมล่ะเพื่อน เดี๋ยวมึงเจอกู มาดิเพื่อน ตายไปดิไอ้ห่า เปรี้ยวเพื่อน โอ้โห กูแตก คือเมื่อกี้ผมหัวร้อนไปหน่อยนะ <laughs> อุ้ย เอลซูโหดว่ะ เอลซูตัวนี้โหดมากเลยอ่ะ สมแล้วที่เป็นเอลซู คือสกัดนี่แม่ง แบบมันเปรี้ยวเกินอ่ะ คือเลือดเยอะแล้วไงอ่ะ ก็เนื้อเดินได้ก็เท่านั้นแหละ สกัดฝั่งเขาป่านะ คือเราก็มาเก็บเวฟนะ เพราะว่าเมจเราอยู่ตรงเลนนั่นน่ะ เราก็เก็บเวฟแทนเขาก็แล้วกันนะ เฮ้ย ว่าไงวะนก เก็บงานให้นก ไปแล้วจ้า นกเรียบร้อย แม็กมันเป็นตัวที่โคตรเก็บงานเลย โอ้โห ตายว่ะ ตายไหมวะ ตาย เฮ้อ คือแบบเวลาที่เพื่อนเราไม่สามารถฆ่าได้ก็มีแม็กอยู่นะ คือเลือดแบบนั้นอะ คือมันรอดมันก็ไม่น่ารอดหรอก ถ้าโดนแม็กล็อกอะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ ยิงแม่ง เราก็มาดูเอลสุฝั่งนี้กันมั่งนะครับ ว่าเขาโหดแค่ไหน ส่วนเราก็รอเวลา ulti เรามานะ แล้วข้อดีของ Max มันก็คือใช้ ulti แล้วมันสามารถมองเห็นศัตรูได้หมดเลยเว้ย มันก็เหมือนอีลูเมียที่แบบเปิด map อะ ไปแล้วจ้า แวนแวนแวนมาแล้วจ้า โป้ง เฮ้ย ไม่ตาย เอาตาย โอ้โห นึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว คือมันก็เล็งอยู่ได้แค่นี้แหละครับ ไม่ชอบตัวนี้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละ เดินล้ำๆหน่อยให้เอลสูเรายิงนะ เพราะว่ามันจะเปิดแมปได้ไง คือเอลสูเราก็ยิงแม่นใช่ไหม เราก็เดินแบบนั้นให้เอลสูยิงนะ คือเดินให้เอลสูแม่งส่องให้ได้อะ ว่าไงอะสกัดเพื่อน แล้วไงอะนายเป็นไรมากเปล่า โอ้โห โดนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยบินปะ ไม่น่าบินว่ะ เฮ้ย ไปแล้วจ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเลือดน้อยขนาดนี้ไม่ควรไปนะ <laughs> ขอโทษทีพอดีว่าไม่มีเรื่องจะคุยแล้วตอนเนี้ย เกมเราแบบนำมากเลยนะ คือดูดิฝั่งเขาคิวได้แค่2คิวเองอะ ฝั่งเราคิวได้โอ้โหเยอะมากเลย คือยังไงฝั่งเราก็นำแล้วอะตอนเนี้ย คือถ้าใครแบบไม่มั่นใจ damage ก็ออกไปในนั่นเลยนะ ไอหัวกลมๆผมก็จำไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะ แต่มันช่วย Max ได้อะ คือของมันแบบ ไม่ตายตัว Max อะ คือ Max มันต้องออก damage แบบเก็บ carry ให้ได้ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อทีมนะ แต่ถ้าเก็บ carry ไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์อะไปแจกเหมือนเดิมอะคือแม่งสองง่ามอะ คือถ้ามึงแบบฆ่าไม่ได้แล้วก็แจกด้วยก็ทำให้ carry ฝั่งเขาเกิดได้นะ ก็เลยไม่ชอบล็อก carry มากสักเท่าไหร่เสียวว่า carry มันจะเกิดไง แต่ ดูดิ คือ carry ผมไม่อยากเล่นกับ carry เอลสูสักเท่าไหร่ โอ้โห stun นานที่ผ่านเลย ก็มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าล็อกผิดตัวนะ โป้ง <laughs> สงสารนกว่ายห่า แม่งโดนยิงแล้วโดนยิงอีก โอ้โห ตายเป็น7ตัวเลยนกเรา นกแบบ โอ้โห เขาตายไป7ตัวเลยนะ เอาสัก10ตัวได้ปะวะ เร็วม้าโอ้โหเร็วม้าแผ่นนี้ไม่น่าเล่นเลยผมไม่อยากเล่นเร็วม้านะ เร็วม้าแม่ง ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวลองเล่นดีไหมก็ผมไม่แน่ใจอะ ก็เล่นไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากหรอก คือแต่ละเกมมีแพ้มีชนะมากแหละเกมนี้ผมน่าจะชนะมั้งเนี่ย เพราะว่าทีมเขาแม่งแจกยับเลยอะ เดี๋ยวเราเอาตัวสกัดแล้วกันเพราะมันเลื่อนน้อยสุดแล้วน่าจะตายเลยอะ โป้งโป้งเรียบร้อยตายไปดี <laughs> คือแม็กมันเป็นตัวที่ คือไม่ว่าเลือดมันเหลือสักครึ่งหลอดแม็กมันก็น่าจะฆ่าได้แล้วอะ คือก็ไม่ต้องไปเล็งไอ้พวกเลือดแบบ เลือดเต็มนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะตายสูงมาก หรือว่าเขาอาจจะตายเนี่ยแหละของเขาแบบมันไม่เกิดอะนะ เราก็ตีป้อมสามเลนเลยนะ เดี๋ยวเรารออันติเรามาก่อนนะเดี๋ยวเราจะล็อกเป้าเป็น เอลสุตายปะวะไม่ตายวะ เขาอยู่กันในป้อมอ่ะผมไม่กล้ากดอันติเลยอ่ะ คือแม่งอยู่ในป้อมอ่ะ ไม่กล้ากดอันติวะอยู่ในป้อมแล้วแม่ง ไม่ไหวจริง ดูดิเขาแบบแคมป์ในป้อมกันเลยอ่ะผมจะเข้าล้วงยังไงเนี่ย เฮ้ยมันมาว่ะ คือเราก็ไม่ต้องไปแย่งบัฟเขานะ เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ แต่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  ผมคิดว่าจะเอา carry ดีไหม ผมคิดว่าเอา carry ดีกว่าไหม carry เนี่ยมัน คือมันเกาะกันเป็นกลุ่มเลยอะคือผมก็ไม่แน่ใจอะ คือตอนนี้กำลังดูอยู่เฮ้ย carry สกัดเปรี้ยวจังเลยวะ นกมาวะ ก็จัดไปเลยดีครับ คือผมไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้ตายหรือเปล่า มาดีครับมาดีครับโอ้โอ้ตายไปหนึ่งตัว แล้วก็โป้งโหเอลสุรัดกู ตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละ เรียบร้อยจบ จบจบนะจบนะ เรียบร้อย ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยอ่ะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้บาย